อืมสวัสดีครับ อยู่กับผมแล้วนะครับ วันนี้ผมเพิ่งตื่นเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงยี่สิบนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาสอนทำคลิป Street Fighter นะครับ วิธีการลงแล้วก็การทำอีกอื่นๆมากมาย ทุกคนอาจจะรู้เนาะว่าต้องทำยังไงบ้างเนาะ นี่เนาะ นี่เนาะถ้าอะไรต่างๆ อันนี้ผมทำเป็น คลิปสอนนะครับ นี่เนาะ เสร็จแล้วให้คนกด save วิดีโอ มันจะมีตรงนี้ save เลย ก็จะมีให้เลือกว่าคุณภาพของภาพ คราวนี้ก็กด เลือกคุณภาพก่อนนะครับ กดลงมา ก็จะมีให้หลายขนาด แล้วก็จะกดเลือก หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ หรือจะเลือก เจ็ดร้อยยี่สิบ ก็ได้นะครับ คราวนี้กด ความเร็วของแอนิเมชันผมปรับเป็นสี่มันจะได้เร็วๆ กด Creator ก็รอ คลิปผมไม่นานนะครับ ผมก็ อันนี้นะ กด close อันนี้ ออกมา ในหน้า YouTube แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ อืม เดี๋ยวคลิปสอน อันนี้ผมทำคลิปสอน นะครับ ผมก็จะสอนการทำแอนิเมชันฟันรัว นะครับ ฟัน รัว ฟันรัวรัว เอ้ย ตรงนี้เขียนผิด โอเค โอเคนะครับ มาได้อย่างนี้นะครับ ให้เรามี ทุกคนต้องมีสิ่งนี้ก่อน ทุกใครทุกคนต้องมีพื้นนะครับ แล้วก็ Street Fighter ตัวละครของเรา ตัวละครของเรานะครับ แล้วก็ อาวุธประจำกาย จะทำเป็นอาวุธไหนก็ได้ครับ แต่มันอยู่ที่ว่า มันออกมาดีไหมอะไรยังไง นะครับ ปรับมาอย่างน้อยสี่นะครับ ให้คนเริ่มทำอันที่ห้า คราวนี้มาที่เจ็ด ให้คุณเปลี่ยนเจ้าสิ่งนี้นะครับ กลายเป็น สีอย่างนี้นะครับ เจ้าพวกนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีนี้ให้หมด แล้วคุณก็ต้องทำท่าอย่างนี้เลยท่าไหนก็ได้แต่ขอให้มันแต่ขอแต่ขอให้มันเป็นท่าฟันก็พอแล้ว ขอให้มันเป็นท่าฟันนะครับ ถ้าเป็นท่าอื่นท่าอื่นนอกจากท่าฟันไม่ได้ ถ้าเป็นต้องเป็นท่าฟันนะครับ อันนี้ก็ขยับดาบให้ตรงกับมือ แล้วก็ ต้องคุณต้องมีท่าฟัน นี่นะครับ คุณต้องทำด้วย คุณต้องทำท่าพวกนี้ คุณต้องสร้างขึ้นมาเองหมดเลย อืมแล้วก็เอ่อ ทำเป็น นี่ สอนฟันรัวนะครับ สามารถ สามารถนำไปใส่กับเอ่อ การทำแอนิเมชันอื่นได้นะครับ อืม อันนี้คุณก็ทำท่าอย่างนี้ นะครับอย่างทำท่าอย่างนี้ก็ได้ให้มันเป็นท่าเหมือนกับ ท่าฟันนะครับ ตอนนี้ก็เอาดาบมา ทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นท่าฟัน อ้าวทำผิด ต้องมีนี่แหละ เอาวันนี้ออกเลยก็ได้นะครับ แต่ ทำงั้นทำยังไงก็ได้นะครับ แล้วก็เอาท่าฟันมา อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็เอามาเลื่อนลงมานิดนึง อืม ทำให้มันได้เป็นท่าฟันนะครับ แล้วก็ เอาตัวนี้ออก เปลี่ยนตัวนี้แทน แล้วก็
พี่ยอดกับคุณนพดลเนี่ยเขาแยกตรงกันแต่ในห้องว่างโยนไปเลยพี่
นี้
คนผู้หญิงเนี่ย พี่ยอด
นี้
วินตาไง เออ เอามา
อืม
พอดีสามีเขามาถามหาสร้อยทองนะพอดีก็ทำสร้อยทองหายครับ
ทองหน้าตาเป็นยังไงอะ
มันเป็นสร้อยล็อกซี่อ่ะ
เออ
ซี่ก็ไม่ชอบ
เอออ๋อ เออเดี๋ยวนะ เดี๋ยว เออ ผู้กองค่ะ ถ้ามีอะไรถามนิดนึงได้ไหม
ได้ครับว่า
เออ สมมตินะจ๊ะ สมมติว่าเออเราเราเก็บของมีค่าได้ถูกไหมแต่เราเราไม่ได้ไม่ได้คืนเขาเนี่ยเราเก็บเอาไว้เองเนี่ยเออมันจะมีความผิดอะไรไหมอะ
ก็เข้าข่ายลักทรัพย์ครับ
ลักทรัพย์
อธิบายง่ายๆลักทรัพย์ก็ มีโทษทางอาญานะครับยอมความไม่ได้ขึ้นศาลอย่างเดียวแล้วก็มีโทษทั้งจำทั้งปรับครับมีโทษทั้งสองครับ
อืม
เหรอ จำด้วยปรับด้วย ถ้าอย่างนั้นมันสร้อยมันหน้าตาเป็นยังไงจ๊ะ เคลียร์ไหม
เนี่ยใช่เลย ใช่เลย
เออเหรอ ฝันของเฮีย
เออแล้วทำไมสร้อยทองมาอยู่ที่ป้าได้ล่ะครับ
อ๋อ พอดีป้าเจอมันตกอยู่อะจ้ะแล้วพอเก็บมาใช่ไหมเนี่ยก็เอาไปล้างนะล้างเสร็จแล้ว ดูแล้วนะมันไม่ขาดไม่อะไรนะก็มาทำความสะอาดเสร็จก็เตรียมว่าเออจะให้ผู้กองทีนี้เราไม่เจอกันไงจ๊ะไม่เจอตั้งหลายวัน เอาเก็บไว้อย่างเงี้ยควรจะทำหาย
แล้วก็มาเช็คดูนะครับ
ป้าป้า
เป็นยังไง
เลยนะจ๊ะ
ก็ได้นะครับเห็นไหมครับ แล้วคนจะได้ท่าฟันรัวแบบเท่ๆนะครับ รับรองทุกคนจะต้องติดใจแน่ๆ ทุกคนก็ทำตามทุกอย่างที่ผมสอนไว้เลยนะครับ รับรองทุกคนจะได้ดีทั้งหมด อ่าสำหรับวันนี้ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่มารับชมคลิปนี้ของผมนะครับ สำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ บ๊ายบายเนาะ มากันใหม่นะครับ